สวัสดีค่ะ ชิงชวนชิมอินบางกอก วันนี้พามาร้านดัง ร้านส้มตำเจ๊แดงสามย่านนั่นเอง ร้านนี้นะคะขึ้นชื่อมากๆเรื่องคอหมูย่างค่ะ คอหมูย่างของเขาพิเศษมากเลยนะคะ เขาหมักกับข้าวคั่วด้วย ซึ่งมันมีความหอมแล้วก็เนื้อของมันเนี่ยชุ่มฉ่ำจูซี่มาก อร่อยเข้าเครื่องมากๆเลยล่ะค่ะ ส่วนส้มตำนะคะ ชิงสั่งส้มตำปูปลาร้ารสจัดนะคะ แบบเผ็ดๆเลยปลาร้านัวดีค่ะ อร่อย แล้วก็เส้นมะละกอเนี่ยกรอบมากๆอาจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มเอาไม่ใช่ เราต้องจุ่มด้วยข้าวเหนียวนี่ค่ะข้าวเหนียวกับน้ำปลาร้าส้มตำนะคะ ฟินมาก ร้านนี้นะคะก็เป็นร้านที่ดังมากเลยในย่านของสามย่านนะคะ แล้วเขาก็ยังมีขยายสาขาไปจำนวนมากมายนะคะ ก็ลองไปชิมกันนะ ชิงว่าคอหมูย่างเขาอร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ กินกับข้าวเหนียวเนี่ยฟินมากๆ แล้วก็ราคาเนี่ยสมเหตุสมผลราคาจับต้องได้ดีมากๆเลยล่ะค่ะ ลองไปชิมกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย